ระหว่างทางก็แวะเข้าสุขาร้อยดาวตามป่าสาระ หรือป่าต้นสัก ชุดผ้าถุงชุดกระโปรงเข้าห้องน้ำร้อยดาวข้างทางทางบริษัททัวร์จัดการให้ ทุกคนมีพร้อมเป็นชุด สนุกสนานได้โชว์ชุดสุขา เส้นทางนี้อีกประมาณสามร้อยกิโลเมตรใช้เวลาแปดชั่วโมงผ่านเมืองโครกปูหรือโครกปุระ ก่อนที่จะไปถึงเขตพรมแดนของอินเดียกับเนปาลคือวัดไทยสุขารามเก้าหกศูนย์ เป็นวัดที่สร้างขึ้นเพื่อพระบาทสมเด็จรัชกาลที่เก้าเนื่องในหกสิบปีในการครองราชย์ และที่นี่เราก็ได้เข้ารับประทานโรตีอันอร่อยอร่อย ที่คนไทยที่นั่นจัดทำคอยต้อนรับคณะของเราอยู่ เพื่อรัชกาลที่เก้าอายุหกสิบปี ที่นี่ก็เป็นที่ที่จะเตรียมทำเป็นวัดเพื่อต้อนรับนักจาริกแสวงบุญอีกที่หนึ่งระหว่างชายแดนทางเหนือของอินเดีย สร้างห้องน้ำเป็นตัวอย่างสะอาดสะอ้าน มีผู้บริจาคศรัทธามากมาย แล้วก็มีการเลี้ยงโรตีอร่อยอร่อย ก็เป็นสถานที่ที่ของ พระมหาสิงขรมาพัฒนาอยู่ที่นี่ จากวัดไทยสุขารามไปหาพรมแดนก็ประมาณสามกิโลเมตร นั่งเข้าห้องน้ำสะอาดสะอ้านทานโรตีเสร็จก็เดินทางต่อไปยังเมืองเนปาล และที่วัดไทยเก้าหกศูนย์คณะเราก็ได้ทอดถวายผ้าป่าทำเสริมขึ้นมาอีกเป็นวัดที่ห้าคือก่อนเดินทางต่อไป จากนั้นก็เดินทางเข้าสู่เนปาลเป็นพรมแดน ชื่อว่าด่านเสาโนรีสังเกตว่าจะมีรถบรรทุกหินเยอะแยะ จากเนปาลเอามาขายที่อินเดีย ที่นี่เขาชอบระเบิดหินเอาเป็นสินค้าส่งออก
โดยผ่านด่านของเนปาลเรียกว่า ด่านโสนารี เข้าไปอีกนิดหน่อยก็ถึงที่พักโรงแรม ช่วงเย็นแล้วก็เดินทางไปที่ ลุมพินีวัน สวนศักดิ์สิทธิ์ลุมพินีวัน ซึ่งมีพื้นที่กว้างใหญ่ประมาณ หกพันห้าร้อย ไร่ ที่นี่ก็จะมีมายาเทวีวิหารมีเสาพระเจ้าอโศก อยู่ด้วยอีกที่หนึ่ง เราก็ได้กราบไหว้สักการะ สวดมนต์สมาธิ
ที่เห็นอยู่คือ มายาเทวีวิหาร ซึ่งถูกปรับปรุงหรือพัฒนาขึ้นโดยรัฐบาลของญี่ปุ่นมาช่วยเหลือ เราจะสังเกตเห็นว่าบริเวณบนยอดจะเป็นศิลปะแบบเนปาล ด้านข้างก็จะมีเสาพระเจ้าอโศกอีกเสาหนึ่งอยู่ที่นี่ คณะของเราก็สวดมนต์ภาวนาสมาธิเช่นเดิม ที่บริเวณใต้ร่มโพข้างสะโบกกรณีหน้ามายาเทวีวิหาร
คุณลบ ข้าพุทธเจ้า ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก ขอให้ไปบังเกิด ในตระกูลดี มีพ่อแม่เป็นสัมมาทิฏฐิ ขอให้ได้ฟังธรรมมีความสุข มีความเจริญ
เสร็จแล้วก็ได้เวียนเทียนจงกรมรอบเสาพระเจ้าอโศกที่มีอักษรพามีเขียนเอาไว้ บรรยากาศภายในมายาเทวีวิหารก็จะมีรอยพระพุทธบาทของพระพุทธองค์เมื่อสมัยแรกประสูติที่เดินออกมาเจ็ดเก้านะก็ได้ทำเป็นรอยจารึกจำลองขึ้นเอาไว้ นอกจากนั้นก็มีรูปแกะสลักเป็น ภาพประสูติการของพระพุทธองค์ที่ออกมาทางสีข้างและมีเทวดามา รองรับ